สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับเราจะมารีวิวเครื่อง
Hatari air cooler เย็น
อ่า เย็น มันมันนี่มีอะไรบ้างครับ มีอะไรบ้าง
มีรีโมทแล้วก็เจลเย็น
อ่า เจลเย็นนะครับ
ต้องไปแช่ตู้เย็น
จะมีแผ่นเจลนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับ อ่า เรามาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ มา มาดูที่ตัวเครื่องนะครับ
แล้วเราหันหลัง
อ่าด้านดูด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้า อ่า ทีนี้ อ่าข้าวหอม
จะมี
อ่า หมุนด้านหลัง หมุนด้านหลัง หมุนดูด้านหลัง
ด้านหลังได้เลย
อ่า หมุนด้านหลังนะครับ ก็จะมี
ก็จะมีตาข่ายแล้วก็
อ่า มีกรอง แล้วก็มี
กันฝุ่น
มีช่อง
ช่องที่เราเอาไว้ใส่เจลใส่แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ
อ่า ในช่องนี้นะครับ
นี่
ก็จะมีช่อง
มาดู
นี่ใส่ไปแล้วอันนึงนะครับ
นี่
อ่า แผ่นเจลสีฟ้าๆจะมีมาสองอัน
ค่ะ
นะ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ อ่า ดันเข้าไป
เห็นอยู่มั้ย
อ่า ตอนเราซื้อมาครั้งแรกนะครับ เราก็ต้องเอาน้ำใส่นะครับ เอาน้ำใส่ ส่วนแผ่น แผ่น
แผ่นนี้เราก็
อ่า คูเจลตัวนี้นะครับ ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นให้มันแข็งเลยนะครับ แล้วค่อยมาใส่ มันจะเพิ่มอุณหภูมิเพิ่มขึ้น
ก็ หมุนกลับมา
อ่า กลับไปทางเดิม กลับไปทางเดิม
เอ้ยเดี๋ยวสาย
อ่า ทีนี้นะครับ เราก็
กล่องไป
เติมน้ำนะครับแล้วก็เรียบร้อยแล้ว
กล่องไป
แล้วก็ไปเสียบปลั๊กนะครับ ไปเสียบปลั๊ก ปลั๊ก
เสียบปลั๊กแล้วก็เปิด
อ่า
ก็จะมีปุ่มขึ้นมาแล้วก็กดไปเลย
อ่า กดไปเลยนะครับมี
ก็จะ
มีอะไรมั่งข้าวหอม มีอะไรมั่ง อันแรกว่าทำอะไร
speed
อ่า มีกี่ speed
สี่ค่ะมีสี่
มีสี่ speed ตัวต่อมาตัวทำอะไร สวิง
สวิงค่ะ
เอาไว้ทำอะไรลูก
เอาไว้ให้มันสายไปสายมา
อ่าสายไปสายมาด้านล่างตรงนี้นะ สายไปสายมา
แล้วกดแบบนี้
อ่าตรงนี้นะ สายไปสายมา สายไปซ้ายขวานะครับ ส่วนตัวนี้ใช้มือปรับเอาได้เลยนะครับ
ดัดเอาได้เลยค่ะ
อ่าจับสอง สองมือปรับ สามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ อ่า สวิงมันอยู่ข้างใน อ่า อ่า ถ้า ถ้าเรากดเป็นไงข้าวหอมลองกดสิ อ่า กดไม่โดน อ่า กดหนึ่งครั้งไฟมันจะติดตรงนี้ นี่ไฟมันจะติดตรงนี้นะครับ ถ้ากดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะหยุดนะครับ หยุด หยุดหมุน ตัวต่อมา timer เอาไว้ทำอะไร
ก็ ตั้งเวลาสิคะ
อ่า ตั้งเวลา ถ้ากดตอนเปิดมันจะเป็นตั้งเวลาปิด แต่ถ้ากดตอนเครื่องดับจะเป็นตั้งเวลาเปิดนะครับ อ่า ตัวต่อมา
คูค่ะ
อ่า เอาไว้ทำอะไร
ก็ความเย็นไงคะ
อ่า เอาไว้เร่งความเย็นให้มัน ถ้ากดตัวนี้ปุ๊บนะครับ กดหนึ่งครั้งไฟสีขาวจะติดนะครับ น้ำมันก็จะดูดขึ้นมานะครับดูด
ก็จะได้ยินเสียงน้ำ
มันจะเย็นนะครับ แต่ถ้ากดไปอีกครั้งหนึ่งสีเขียวมันจะขึ้น มันจะเป็นออโต้นะครับ อัตโนมัตินะ เมื่อมันเย็นได้ที่แล้วมันก็จะตัดนะครับ ตัวต่อมา นะครับ ตัวนี้จะเป็นไล่ความชื้นนะครับ อ่าไอออนนะครับ
แต่เรายังไม่กด
ไอออน เวลาเครื่องมีความชื้นก็จะกดตัวนี้เอาไว้ไล่ความชื้น อ่า อ่า ทีนี้มาลองมาลองดูนะว่ามันเย็นแค่ไหน อ่า เย็นเย็นไหม
เย็นเย็น
อ่า จะเย็นกว่าพัดลมนะครับ แต่ไม่เย็นเท่าแอร์นะครับ
ก็ยังพอเย็นได้ยินเสียงน้ำแล้ว
อ่า อ่า จะได้ยินเสียงน้ำเบาๆนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ข้อควรระวัง นะครับ เวลาที่เราใช้นะครับ เวลาที่เราใช้ ถ้าเรากด กดปิดเลยนะครับ นะลองกดปิดนะครับ สังเกตว่าพัดลมมันจะทำงานอยู่นะครับ มันจะไล่ความชื้นจากกรอบให้แห้งนะครับ ฉะนั้นเวลาที่เราใช้ที่ถูกต้องต้องไม่ไม่ถอดปลั๊กทันทีนะครับ ต้องสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะดับนะครับ เราถึงจะถอดปลั๊กได้ อ่า อ่า ทีนี้มาดูด้านหลังนะครับ มาดูด้านหลัง มาดูด้านหลัง อันนี้ขอเปิดก่อนนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ในการเติมน้ำนะครับ เราต้องปิดเครื่องก่อน ตำแหน่งต้องอยู่ตรงตรงปิดนะครับ ถ้างั้นมันจะ ถ้าเราเปิดมันจะร้องนะครับ อ่า มันจะร้องเตือน ต้องปิดให้สนิทนะครับ อ่า มาดูข้างหน้า ดูข้างหน้า ตรงระดับน้ำด้านล่างนะครับ มันจะมีมินกับ
เราจะใส่แค่
อ่า มันจะมีมินกับแม็กนะครับ
แปด เมตร
ต้องใส่ประมาณห้ามต่ำกว่านี้นะครับ ถ้าต่ำกว่าน้ำปั๊มน้ำมันจะดูดขึ้นไม่ถึงนะครับ ต้องใส่ให้พอดี นะครับ ถ้าน้ำมันต่ำนะครับ ไฟสถานะมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ ตรงหน้าปัด นะครับ ตรงนี้ตัวสีส้มๆมันจะเขียนว่า water นะครับ น้ำแห้ง กับอีกอันหนึ่งถ้าเกิดไฟรั่วนะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ อ่า อี แอล ซี บี นะครับ เกิดไฟรั่ว ถ้ามีเสียงเตือนอะไรก็แล้วแต่นะครับ แสดงว่าเครื่องทำงานผิดปกตินะครับ สมมติเราลองเราลองเปิดฝาดู อ๋อ ตอนนี้มันทำงานอยู่นะครับ ถ้าเครื่องผิดปกตินะครับ มันจะขึ้นแล้วก็มีเสียงร้องนะครับ อ่า โอเค นะครับ ถ้าจะให้ดีเราต้องกด ปิดก่อนนะครับ นะปิดระบบเย็นปิดระบบเย็นก่อนแล้วถึงจะมาปิดที่ตัวเครื่องนะครับ
เราก็ใช้รีโมท
อ่า โอเคครับ อ่า สำหรับคลิปรีวิวข้าวหอม ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า สวัสดีครับ โอเค